มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สั่งปิด 3 หมู่บ้านหลังเจอคลัสเตอร์หมอลำ เมื่อวันที่ 9 มกราคม สถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด -19 ในจังหวัดนครพนมนะคะ ยังคงแพร่กระจายอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดค่ะ ภาพรวมผู้ติดโควิด -19 ในจังหวัดนะคะ พบว่ามีผู้ติดเพิ่มขึ้น 43 ราย ยอดติดโควิด -19 สะสม 5,517 รายค่ะ และหายแล้วนะคะสะสม 5,245 ราย หายแล้ว 2 ราย ยังคงรักษาตัวอยู่ 315 รายค่ะ โดยที่คณะกรรมการจังหวัดนครพนมยังคงเพิ่มมาตรการเข้มอย่างต่อเนื่องนะคะ ในการควบคุมป้องกันและการแพร่กระจายของโควิด -19 ทั้ง 12 อำเภอ เนื่องจากหลังช่วงเทศกาลปีใหม่ มียอดผู้ติดเพิ่มต่อเนื่องรายวันเลยค่ะ ขณะเดียวกันนะคะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยคณะกรรมการอำเภอนาแกอบต.พิมาน และเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้อง ได้มีคำสั่งประกาศปิดพื้นที่ 3 หมู่บ้าน ประกอบไปด้วยบ้านดอนพัฒนาหมู่ที่ 6 บ้านดงน้อยหมู่ที่ 9 และบ้านคลองเจริญหมู่ที่ 10 ตำบลพิมาน อำเภอนาแก หลังพบคลัสเตอร์หมอลำ เนื่องจากมีกลุ่มเสี่ยงไปร่วมงานหมอลำในพื้นที่เขตติดต่อ ที่อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ทำให้มีผู้ติดโควิด -19 แล้วกว่า 60 ราย มีผู้ติดเสี่ยงสูงรอยืนยันผลตรวจกว่า 200 รายค่ะ จึงต้องปิดพื้นที่ 3 หมู่บ้านล็อกดาวน์ ตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 12 มกราคม 2565 ห้ามเข้าออกโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ เพื่อตรวจสอบคัดกรองหาผู้ติดโควิด -19 ป้องกันการแพร่กระจาย ทางนี้อบต.พิมานจึงขอรับการสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชน ให้การสนับสนุนเกี่ยวกับน้ำดื่ม เครื่องอุปโภคแล้วก็บริโภครวมถึงถุงยางชีพนะคะ เพื่อที่จะช่วยเหลือชาวบ้านที่ขาดแคลนในช่วงปิดพื้นที่หมู่บ้าน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ สั่งปิด 3 หมู่บ้านอำเภอนาแก จังหวัดนครพนม หลังเจอคลัสเตอร์หมอลำ พุ่ง 60 ราย รอยืนยันผลอีกกว่า 200 รายค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ